อืม ไพลินเธอคิดออกไหมอ่ะว่าจะแต่งนิทานเป็นแบบไหนดีอ่ะที่เปลี่ยนเรื่องแล้วว่ะ เธอน่ะ ไม่น่าไปบอกเลย นี่ไพลินขอโทษบอกแล้วไงว่าขอโทษหลายครั้งอ่ะไพลินไม่ได้ตั้งใจอ่ะฮือ แต่ก็ช่างเหอะ มาเรามาช่วยกันคิดดีกว่าว่าจะเอานิทานเป็นรูปแบบไหน
Okay.
รูปแบบเมื่อกี้เนี่ยตั้งแต่เธอแต่งเมื่อกี้เนี่ยยังดีอยู่เลยอ่ะหือ ทำไมเธอต้องลบด้วยอ่ะนี่เสียใจนะ ไม่เป็นไรจ้าปะทางก็ขอเขียนก็แล้วกัน แบบนี้ต้องดีแน่เลยฮึ่ไพลินขาช่วยด้วยนะเอาเด็กหญิงชื่อว่าอะไรดีนะ ขอเป็นเด็กผู้หญิงนะไม่ใช่เด็กผู้ชาย
Okay.
นี่อะจึ๊บจึ๊บแล้วจึ๊บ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  ตึดึงตึดึง เออเหมือนมีคนอยู่ด้านนอกนะกดกริ่งที่บ้านด้วยอ่ะ เดี๋ยวเธอแต่งนิทานไปก่อนนะท่านขอไปดูแป๊บนึงนะจ๊ะ
Okay.
ได้เลยเดี๋ยวไพลินจะเขียนให้ดีที่สุด เอิมใครเนาะ มา เดินไปดูดีกว่า วิใครเนี่ยเอิมคืออ๋อหนูลืมบอกชื่อนะคะคือว่าหนูชื่อว่าสกายค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักนะคะส่วนพี่ชื่ออะไรเหรอคะอ๋อ พี่ชื่อ TKG จ้ะว่าแต่หนูอายุเท่าไหร่แล้วจ๊ะก็ประมาณสิบเอ็ด สิบเอ็ดอะค่ะท่านก็เราเรียกเป็นเพื่อนดีกว่านะ
Okay.
เอิมเธอมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่าเห็น เห็นเธอร้องไห้อ่ะแล้วก็หน้าไม่ค่อยแจ่มใสเลยอ่ะเป็นไรมาเหรอจ๊ะ อืมพอดีหนูทำนกของหนูหายอ่ะมันชื่อว่าพุดดิ้งอะค่ะถึงมันจะเป็นตัวสีฟ้าแต่มันชื่อว่าพุดดิ้งค่ะเพราะหนูชอบมันเป็นนกตัวโปรดของฉันเลยอ่ะ ไหนขอดูหน่อย นี่เดี๋ยวเปิดให้ดู อึ๊บ มาเดี๋ยวขอดูหน่อยนะ
Okay.
ว่าแต่ เฮ้ยมันเป็นรูปอะไรเนี่ยรูปเธอกับนกเธอเหรอกำลังเต้นระบำกันเหรอ เออเราไปถ่ายรูปที่ ร้านเครื่องสำอางน่ะตอนนั้นน่ะแม่ฉันกำลังแต่งหน้าอยู่ใช่ไหมอ่ะแล้วฉันก็ไปถ่ายรูปกับนกเล่นๆจู่ฉันกำลังกินแอปเปิลอยู่ดีๆอยู่ดีๆมันก็หายไปอ่ะเธอ เธอพอจะช่วยฉันหาได้ไหมอ่ะฮื ม อื
Okay.
มก็ได้นะจ๊ะแต่ว่าเอิม เราจะไปหาจากไหนอ่ะ นกตัวพวกเนี้ยมันเป็นน่าจะเป็นแบบ secret มั้งนก secret อะเพราะว่าไม่เคยเห็นลายนี้มาก่อนเลยอะ เออช่วยหน่อยได้ไหมอ่ะฉันเชื่อว่าเธอทำได้อ่ะไม่เป็นไรนะจ๊ะสกายเธอหากินอะไรของหวานๆหน่อยไหมอ่ะ อืมถ้าได้นกได้ฉันก็คงจะดีอ่ะ อันก็รอห้ามขอให้เธอหยุดร้องแป๊บหนึ่งนะจ๊ะเดี๋ยวเอานมให้
Okay.
ชุบชุบชุบ จะเข้ามาบ้านไหมจ๊ะอืมก็ได้ขอบคุณนะที่อนุญาต มีอะไรกันอีกแล้วเนี่ยวิใครเนี่ย ไม่รู้จักจังอ่ะชื่อว่าอะไรนะ อ๋อพอดีคนนี้เขาชื่อว่าสกายจ้ะ เขาอ่ะทำนกหายแล้วแล้วเรามาไปตามหากันไหมจ๊ะ
Okay.
ฮานเธอก็อยู่เฝ้าบ้านนี้ก่อนก็ได้นะ ว้ายสดชื่นจังขอบคุณสำหรับนมนะไม่เป็นไรจ้ะฉันนั่งอยู่ด้านนอกก็ได้นะจ๊ะ โอเคจ้ะเดี๋ยวฉันกับไพลินช่วยหานกของเธอนะนกเธอชื่อพุดดิ้งใช่ไหมจ๊ะใช่จ้ะนกฉันชื่อพุดดิ้งหาฉันนั่งรอตรงนี้ก็ได้
Okay.
อืม เบื่อจัง ปะหาก็เราไปหากันเลยเออว่าแต่เธอรู้ไหมว่านกเธอชอบอยู่ที่ไหนอ่ะ เออก็เหมือนรู้อยู่นะนกฉันชอบอยู่ประมาณ ที่อะไรเนาะ ฉันก็จำไม่ค่อยได้แหละแต่ว่าที่จำได้ก็คือนกฉันชอบอยู่ที่น้ำตกอ่ะใกล้ๆน้ำตกเพราะว่ามันเย็นสบายดี เพราะว่านกฉันอ่ะเป็นพันธุ์ที่ชอบอยู่ที่ใกล้ๆน้ำตกอ่ะมันเป็นพันธุ์หายากมันก็เลยค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าก็ขอบคุณสำหรับที่เธอจะช่วยหานะจ๊ะแต่ว่าอืมฉันคิดว่าเธอจะเจอไหมอ่ะเพราะว่ามันยากมากเลยกว่าจะเจอน่ะ
Okay.
แต่ว่า ฉันเชื่อว่าเธอต้องทำได้แน่เลย
Okay.
ขอบใจจ้าปะหาก็เราก็ไปกันเลยมาขึ้นโหมดเครื่องบินดีกว่าไพลินคิดว่า นกของเธอชื่อพุดดิ้งเหรอ วิอยากกินน่ะอย่าไปพูดอย่างนั้นสิต้องเป็นที่นี่แน่เลยที่สถานที่อัปเดตใหม่ ของอัปเดตใหม่ก็ต้องมีนกอัปเดตใหม่ด้วย
Okay.
เอาล่ะเดี๋ยวเราลงมากันเลยชึบมาละ เอิมสวัสดีค่ะคุณป้าอ๋อสวัสดีอีกครั้งนะจ๊ะหนูน้อยว่าแต่หนูน้อยต้องการอะไรให้ป้าช่วยเหรอจ๊ะ วิมาพร้อมกับกระต่ายด้วย เออหนูขอถามหน่อยได้ไหมคะพอดีคุณป้าจะรู้ไหมคะว่าที่มันเป็นนกหายากอะค่ะมันต้องทำด้วยวิธีไหนเหรอเหรอคะอ๋อ แม่หนูป้ารู้จ้ะก็คือหนูต้องไปอยู่ข้างๆน้ำตกแล้วก็ต้องเอาอะไรก็ได้ไปวางนะจ๊ะแล้วก็กดโหมดกลางคืนแล้วก็มาอีกทีละจ้ะมาอีกทีพรุ่งนี้ก็จะเจอเลยล่ะจ้ะ
Okay.
วิเป็นนกพันธุ์หายากจริงๆด้วยวิเปลือกหอยนี้นกนกน่าจะชอบนะเนี่ย ปะถ้าเราก็ไปกันเลยที่น้ำตกน้ำตกอยู่ไหนนะวิอยู่นี่นี่เองน่าจะต้องวางตรงนี้วิเพลินยินได้ด้วยอ่ะ ฮันก็ลองวางเลย
Okay.
อึ๊บ แล้วก็ต้องเปลี่ยนเป็น โหมดตอนกลางคืนฮันก็วันพรุ่งนี้เราค่อยมาไหมโอเคเราต้องไปบอกสกายก่อนดีกว่าฮันออกก่อนนะ วันรุ่งขึ้น โอ้ยนี่จะมาอะไรตอนเช้าเนี่ย โอ้ยง่วงนอนก็ง่วงอ่ะโอ้ยรีบมาเลยตอนเช้าอ่ะก็เห็นสกายบอกว่าถ้าเจอนกสกายจะเอาของรางวัลให้นี่นาฉันก็เลยรีบมาเนี่ย ปะถ้างั้นก็ไปไปดูกันเลยเพลินอยากรู้
Okay.
ได้จ้า อ้าวว่าแต่ ทำไมมันไม่มีนก แล้วอันนี้หายไปไหนเนี่ย มันต้องมีอะไรผิดพลาด ที่คิดไว้อ่ะ มาเดี๋ยวเราเรามากดอีกทีเผื่ออาจเจอก็ได้นะ
Okay.
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วไพลินนี่ไง อันเดียวกันไหมอ่ะเฮ้ยอันเดียวกันด้วยแต่ทำไม มันถึงมันน่าจะไม่ชอบเปลือกหอยแท่นั้นก็ต่อไปแล้วก็ไม่ต้องเอาวางก็ได้นี่เพราะว่ามันอาจจะไม่ชอบเปลือกหอยก็ได้นะนี่มันอาจจะไม่ชอบเปลือกหอยนั่นก็เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า
Okay.
เอ้ยแต่ว่าเราจะไปจับมันยังไงอ่ะ อืมว่าแต่เธอชื่อพุดดิ้งใช่ไหมจ๊ะ ใช่ฉันชื่อว่าพุดดิ้ง มีอะไรต้องการให้ช่วยเหรอบอกได้เลย อย่าลืมไหมว่าฉันเต้นระบำได้ด้วยนะ เอิมเธอช่วยลงมาได้ไหมจ๊ะเจ้าของของเธอน่ะ กำลังรออยู่อ่ะอ้าวเหรอ เจ้าของกำลังรอฉันอยู่เหรอต้องโกรธฉันแน่เลยอ่ะฮือแต่ว่าอืมต้องโมโหอย่างนี้แล้วก็ร้องไห้ เฮ้ยแต่ก็กลัวโกรธเหมือนกันนะ ว่าแต่เธอเป็นเพศอะไรเหรอจ๊ะเพศหญิงหรือเพศชาย คนอย่างฉันก็ต้องเป็นเพศหญิงอยู่แล้วแต่เสียงฉันคล้ายๆผู้ชายก็ไม่รู้อ่ะ แต่ว่าเธอช่วยบินลงมาก่อนได้ไหมจ๊ะได้เลยฟิว จ๋อม อุ้ยนกตัวนี้ก็น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยนายต้องเป็นกระต่ายใช่ไหม มาเป็นเพื่อนกันนะ
Okay.
ได้เลย ปะหาก็รอไปคืนให้สกายก่อนดีกว่า นี่ขึ้นรถแท็กซี่เลย แล้วก็วืน อะวืน นี่สกายสกายพวกเรากลับมาแล้ว พร้อมนกเลย วิไหนไหนไหนเหรอจ๊ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง เฮ้ย ขอบใจพวกเธอมากนะ ขอบคุณนะที่เอานกที่เอาพุดดิ้งกลับมา เฮ้ยนี่พุดดิ้งไปไหนมาน่ะฮิฮิแค่ออกไปดูน้ำตกเล่นๆน่ะ ว้าฟี่เหนื่อยจังอ่ะ เย่พวกเราได้กลับมาแล้ว เย่เย่เย่เต้นกัน เอิมว่าแต่ อืม ฉันขอถามอะไรเธอหน่อยนะสกาย ทำไมพุดดิ้งถึงไม่ชอบเปลือกหอยเหรอจ๊ะ อ๋อ ทุกคนน่ะจะคิดว่าพุดดิ้งอ่ะชอบเปลือกหอยและก็เป็น new secret ของเมืองนี้ด้วยน่ะ ที่จริงแล้วอ่ะพุดดิ้งอ่ะไม่ชอบเปลือกหอยมากที่สุดเลย โดยเฉพาะเปลือกหอยสีฟ้าน่ะเฮ้ย ขอโทษนะพุดดิ้งพอดีพวกเราไม่รู้อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรหรอกสุดท้ายเธอก็พาฉันมาหาเจ้าของได้นะขอบคุณนะ แล้วก็ขอบคุณของ ขอบคุณ TKG มากนะคะ ขอบคุณขอบคุณ
Okay.
จ้าแล้วของรางวัลฉันวางไว้ตรงนั้นนะจ๊ะ แล้วก็ยินดีที่ได้รู้จักกันนะจ๊ะ ฉันหวังว่าคงจะได้มาหาเธออีก เพราะว่าเทอมหน้าน่ะ ฉันจะย้ายมาหาโรงเรียนเธอเนี่ยแหละ
Okay.
เทคโนโลยีก้าวไกลใช่ไหมจ๊ะ อ๋อใช่จ้ะ งั้นเจอกันนะจ๊ะ ฉันเดาว่าแป้ฉันต้องรอแน่เลย ห้ามไปก่อนนะ บ๊ายบาย อีอยากรู้จังอะว่าข้างในเป็นยังไง แต่ค่อยเปิดกันแล้วกัน โอเค เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง TKG Game ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวไปเปิดของรางวัลดีกว่า
Okay.
ไปดูด้วย